สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่ามาเดินทางมาเกี่ยวนาน้าเจ้าของครับผม อยู่ทางอำเภอสนมเฮาครับผม อันนี้สิเป็นคอกควายเพิ่นครับนี่ อุ้ย ควายเพิ่นมีแต่ต้นอ้วนเลยครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาเพิ่นก็แสนที่จะดีนะครับผม อากาศก็เย็นสบายนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม คอกงัวคอกควายเพิ่นก็ อู้ สะอาดแฮงครับพี่น้อง น้าฉลอง ศรีกุลนะครับ วันนี้เป็นเจ้าของนาครับ อันนี้ก็สิเป็นแปลงผักที่เพิ่นปลูกไว้ครับพี่น้อง ผักก็กำลังเริ่มงามเลยครับผม บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮานี่ โอ้ย ปลูกหยังก็ได้กินอันนั้นแหละครับ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งที่เพิ่นปลูกไว้พี่น้องงามขนาดเลยครับ ปุ๋ยก็ไม่สารเคมีบ่ได้ใส่เด้อครับนี่ใส่เป็นขี้งัวขี้ควายก็งามคือกันครับพี่น้องนี่ อันนี้ก็สิเป็นต้นแตงกวาครับนี่เพิ่นปลูกไว้ถ้ากิน หน่วยเพิ่นก็ถือว่ามีหลายอยู่ครับ ขึ้นบาบาทก็มาเก็บอยู่นี่นะครับ ไปกิน ปลูกเป็นห่างเป็นค้างไว้ หน่วยกระดกดกครับผม ลมก็แห้งครับสำหรับมื้อนี้ งานก็ได้ลงแต่เช้าด้วยนะครับผม จะได้กระถามเมืองไปน้ำกันครับสำหรับวันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหนางานด้วยครับพี่น้องสำหรับนานี้ก็ 14 ไร่นะครับนาหลองนะครับผมคนบ้านเบาบ้านนี่นะครับเพิ่นมาได้เมียอยู่ทางอำเภอสนมเฮาครับผม 14 ไร่ถือว่างานแต่ละงานเนี่ยมีแต่งานใหญ่ๆนะครับผมสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง บรรยากาศก็ร่มรื่น จะได้กะรับชมไปด้วยกันนะครับ นี่ครับพี่น้องไอ้เมื่อคืนโชเฟอร์เพิ่นว่ามีปลาข่อนครับนี่ก็ถือว่าน้ำยังหลายอยู่ครับ แต่ก็เห็นปลาเพิ่นขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับผมจักเป็นปลาเข็งกับจักปลาคอครับ เดี๋ยวบาบาก็สิได้จับเล่นๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับผม คลิปก็สิเป็นหลากหลายครับโอ้โหพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องปลาคอบืนครับ นี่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 พี่น้องเขิดปลาบืนชืบของเทเลยครับดินี่หนึ่งแต้มครับ นี่ก็อีกหนึ่งแต้มครับผมอู้ใหญ่ๆเลยครับ มาครับหมานอีกแล้วครับโอ้โหสองแต้มแล้วครับถ้าน้ำบ่หลายนี่หาง่ายครับพี่น้อง จะได้กระทารุ่นไปน้ำกันครับอู้หูหูหูหลายอยู่พี่หลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวบาบาสิได้จับครับนั่นหมานอีกแล้วครับพี่น้องขอใส่สวยๆเลยครับนี่มีแต่ต้มงามครับผมลุ้นไปน้ำกันอีกครับ จับปลาข่อนนำกันครับพี่น้อง ลุ้นไปนำกัน เบิ่งไปนำกันครับผม เดี๋ยวหลายได้น้อยครับผม ปลาเข็งโตใหญ่ๆ เลยครับ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอนะครับผม ปลาข่อน้อยเอาหมดครับ หาอยากหากินแบบบ้านๆ เฮาครับผม ปลาน้อยมีคือกันครับพี่น้อง ปลาข่อครับผม มีแต่ปลาเข็ง ปลาดุกบ่เห็นพอโต มันน่าสิไปแต่มื้อคืนแล้วปลา เพราะว่ามันเป็นแต่ฮอยบืนแหม เพราะว่ามันน่าสิหนี เพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวออกมันก็ไปเลยแหล้วปลาครับ คันย่างกลางคืนนะบ่ทนเอาได้แล้วดอก
ตื่นเด้
หืม เมิดพี่น้องเมิด บ่อนละสองสามตัว ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อย พอได้ลุ้น ปลาดุกบ่มีพอโตเลย ติดคอจ้อย
น้ำแรงงานนี่ มันเป็นน้ำอยู่ทางพุ่นทางตก
ปลาข่อนครับ ปลาข่อน พอได้กิน พอได้อยากอยู่ครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวไปนำ จับปลาไปนำครับพี่น้อง เอาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกมาฝากพี่น้องครับผม อากาศก็เย็นสบายนะครับ แต่ละงานนี่พี่น้องเอ้ย คนขับรถเกี่ยวจนอยากหลับครับ งานใหญ่ครับ ถ้าข้าวบ่ล่มนะ อุ้ย คือสิเกี่ยวม่วนนะพี่น้องนี่ แต่ละงานเพิ่นงานหนึ่งตกไปจะว่าจักไร่ครับนี่ นี่ครับปลาข่อนครับผม ราคาเกือบ 2 โลครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับนี่ จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้านำครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับผม